สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เฮากันถวายผ้าป่าเรียบร้อยแล้วจ้า กำลังจะแห่กลับ มื้อนี้บ่าวเจก็มานะคะ
ตอนนี้เฮาสิแห่กลับนะคะ
แห่กลับเฮือนบัดนี้
เฮาสิแห่กลับ
แม่น กำลังเตรียมอัน บ่แม่นพิณสายขาดอีกแล้วบ่เฮ้ย <laughs> พิณสายขาด เอาพอละ เฮ้ย มีแก้วช็อตบ่ล่ะ น้ำอันผลไม้เด้อ อันนั้นน่ะ น้ำผลไม้เด้อเฮ้ย
อยากกินมาก็ได้ 40 บาท เท่าไหร่เฮ้ย
ได้หยังนั่นนะ ไข่ลูกหรือไข่อะไร กำลังเตรียมไอ้กลองยาวอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็เลยมาหาอิหยังกินกันอยู่
เอามา สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10
ยังเฮ้ย
10 กล่อง ไปกินอยู่เฮือนบ่ เอา ไม่ได้กินกับมัน แต่คอยกินกับพ่อได้ดิ
อ่ะเจ๊ เจ๊บอกเจ๊คอแห้ง เจ๊ขอกินก่อนเนี่ย
คอแห้งแล้วบ่ไหวแล้ว เมื่อย
ยกหลายโพดว่า เดี๋ยวรออันกลองยาวมาพี่น้องเอ้ย ฮ้อนกันก็เลยอันนั้น เอาอย่างบ่น้ำดื่ม
เอาน้ำยาง
เด้ดิ เอาน้ำยาง
โออิชิ
เจ้ามาเบิ่งเด้อ เจ้าบ่เบิ่งเลยไปโกงเด้
<laughs> โอ้ย เห็นว่าก็ได้ อ่ะ โยนมาสั่น Thank you ฮะ เอาคือนานมาแต่ละเฮ้ย กล่องยาวน่ะ
ไอ้เครื่องปั่นไฟติดบ่ติด
เอาอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้อันสายพิณขาด มาที่เครื่องไฟ เพิ่นลาบว่า ว้าย น้ำมักจับเฮ้ย พูนทางเข่านะ ไปไม่ผู้บ่าวเอิ้นน่ะนะ
ว่าสิขาดจังได๋มันตีลังกา
พุ้น พุ้นเด้ พุ้นเด้ อันทางเข่านะ คันเธอบ่ไปแสดงว่าเธอปอด นี่บ่พอละ เธอบ่ไปเธอปอด <laughs> <laughs> นี่หลายหลายจังว่า อ่ะ เธอยอมแพ้บ่คะ เออ เธอเป็นไผ
กะสวยกะหยัง คนสั่งกะโคตรหลายว่าซั่น
เอาหลายแล้วบ่เฮ้ย เดี๋ยวนี้
หลายแล้วตอนนี้นะ ดราม่าบ่อย
อ่ะ บ่เอื้อกะมา เฮ้ย สรุปแล้วอันติดได้ยังอันนั้นนะ เครื่องเสียงนะ
ป้า บักม่วงคือมาดวงสูตีเอาไปสู
ฮะ
โอ้ย บักม่วง
กำลังจะแห่กลับบ้านนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถวายผ้าป่าต้นแล้ว แล้วก็สิแห่กลับบ้านกันนะพี่น้องเอ้ย ยาวไปละยาว อย่าไปไว้แต่ละน่ะ นักร้อง นักร้อง กำลังจะกลับบ้านกันพี่น้อง แห่กลับบ้านกัน โอเค นี่เป็นร้านขายของพี่น้องเอ้ย กำลังกลับบ้านกันจ้า ยาวกลับบ้าน ยาวกลับบ้าน เจ๊อำมาลากลับแล้วค่ะพี่น้อง นางไอ้บ่ค่อยอันนั่นก็เลยให้นางกลับก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย อ้าว เป็นหยังอีกแล้วเฮ้ย เป็นหยังอีกแล้ว ยาวค่ะ ยาว ยาวกลับบ้านกันพี่น้องเอ้ย แต่ก็เพิ่งสิได้ว่างถ่ายคลิปนะพี่น้องเอ้ย ตอนแห้งเลย ทำอะไรกันนะนะ ตายแล้ว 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 ได้หน่อยนึงก็เอาเนาะเฮ้ยเนาะ ได้หน่อยนึงก็เอาเนาะ ไปยาวจ้ะยาวกลับบ้าน พ่อบ้านก็มาเลยนะบาดนี้ พ่อบ้านก็มานำกันเลยนะเฮ้ย พ่อบ้านก็อดบ่ไหวว่าซั่น ม่วนหลาย อ้าว ผู้บ่าวมาข้างในก็บ่ได้ว่างเลยเนาะ โอ้ย อิจฉาพ่อหน้าเด้ พ่อใหญ่บ้านก็มาแห่เมือนำมาเด้อ ผู้บ่าวมาอีกแล้ว พ่อหน้า ผู้บ่าวมาอีกแล้ว พ่อหน้า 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 ผู้บ่าวมาอีกแล้ว พ่อหน้า ผู้บ่าวมาอีกแล้ว ไปอีกแล้ว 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 ไปเมือก่อน เมือก่อน โอ้ย ผู้ใดมาเหยียบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ้านเจนั่นมาชอบแกล้ง เมื่อไหร่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะฝากไว้ตามนี้เลยนะจ๊ะพี่น้อง ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยบแล้วค่ะ ทีมงานหลายๆ คนเลยนะจ้า สวัสดีค่ะ